อาการบ้านหมุนของเราเนี่ยเกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
ประมาณเกือบสองปีอะค่ะ อาการมันก็บ้านหมุนเวียงๆเหมือนกับเราจะวูบ
เห็นพี่เปิ้ลบอกว่าบางครั้งต้องลงไปนั่งกับพื้นเลย
นั่งแล้วก็คลานไปอะหลังๆก็จะมีอ้วกด้วยคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลาเลย
อืม
นอนก็เป็นยิ่งถ้านอนคือนอนตะแคงอะยิ่งหนักเลยยิ่งเหวี่ยงเลยไปหาหมอบ่อยๆมันก็ไม่ไหวแล้วอะเพราะมันไปทุกอาทิตย์ไงครั้งแรกสั่งมากระปุกหนึ่งก่อนลองก่อน
นะคะ
ว่ามันจะโดนไหม
ค่ะ
โดนกับโรคเราไหมถูกไหม
นะคะประมาณกี่วันที่พี่เปิ้ลรู้สึกว่าเฮ้ยอาการบ้านหมุนของฉันเนี่ยมันดีขึ้น
เจ็ดวันคือมันไม่ไม่วูบไม่เวียนหัวคือปกติคือไม่เป็นอะไรเลยอยากให้เปิดใจค่ะถ้าอยากหายคือเงินแค่นี้มันไม่ได้มีค่ามากกว่าชีวิตเราหรอกค่ะ
ค่ะ ค่ะว่า สวัสดีค่ะเชียวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะเชียวอยู่แถวอนุสาวรีย์ค่ะในกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะใครนะคะที่มีอาการบ้านหมุนนะคะวันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่เชียวมาสัมภาษณ์และหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกแน่นอนเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันค่ะว่าอาการบ้านหมุนของลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างและเมื่อทานตัว Balance U นะคะอาการนะคะดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะชื่อวรินดาขันทสมนะคะอายุสามสิบห้าปีค่ะตอนนี้ทำงานอยู่ที่สถานที่ราชการแล้วค่ะ
ค่ะนะคะชื่อเล่นชื่อพี่เปิ้ลเนาะค่ะพี่เปิ้ลค่ะอาการบ้านหมุนของเราเนี่ยเกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณเกือบสองปีอะค่ะประมาณนั้นก็นานมากค่ะ
อืม นะคะเริ่มแรกอาการมันเป็นยังไงคะอาการของพี่เปิ้ล
อาการมันก็บ้านหมุนเวียงๆเหมือนกับเราจะวูบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือค่ะตอนนั้นที่เป็นครั้งแรกเนี่ยพี่เปิ้ลรู้เลยไหมคะว่านี่คืออาการของบ้านหมุน
ก็รู้รู้อะค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะต้องป่วยหรือตอนแรกก็คิดว่าเป็นอะไรวะหรือว่าจะไข้หรืออะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันก็มันมันก็ไม่ไข้อะค่ะก็เลยไปหาหมอ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
หมอก็ให้ยาแก้เมารถมาทาน
แค่ยาแก้เมารถ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นหมอวินิจฉัยเลยไหมคะว่านี่คืออาการของโรคบ้านหมุน
เขาบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
นะคะ
ค่ะก็ไปหาหมออีกสักประมาณ สองสาม อาทิตย์หมอก็บอกว่าไม่ใช่น้ำในหูไม่เท่ากันเขาบอกหินปูนหลุดอ่าโอเคเขาก็ให้ยาแก้เมารถมาทานอยู่อย่างนั้นนะคะประมาณปีปีครึ่ง
ค่ะ คือเมื่อไหร่ที่เป็นก็ไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้มันมันส่งผลต่อการทำงานของพี่เปิ้ลมากไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะส่งผลเวลาจะไปหาหมอแต่ละทีก็ต้องลางานไปอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะลาได้อย่างเงี้ยลาไม่ได้เราก็ต้องไปหาตอนเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ
แล้วก็กลัวที่ว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตเราด้วยก็เลยแบบไม่ได้ละต้องหาอาหารเสริมอะไรก็ได้ที่ทานแล้วไม่ให้มันเป็นแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเราต้องเราต้องทานยาจากคุณหมอตลอดนะคะ
ใช่ค่ะใช่ต้องทานเหมือนคนไข้คือต้องหาหมอตลอดอะมันไม่ใช่อะ
ค่ะเห็นพี่เปิ้ลบอกว่าเวลาเป็นที่บางครั้งต้องลงไปนั่งกับพื้นเลย
เออนั่งแล้วก็คลานไปอะ
มีอาการอ้วกร่วมด้วยไหมคะ
มีมีค่ะหลังๆก็จะมีอ้วกด้วยคลื่นไส้อาเจียน
เป็นขณะที่เราทำงานอย่างนี้เลยเหรอคะพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะตลอดเวลาเลย
อื ม
นอนก็เป็น ยิ่งถ้านอน คือนอนตะแคงอะยิ่งหนักเลย ยิ่งเหวี่ยงเลย
ขนาดจะนอนพักผ่อน
ใช่ค่ะใช่
ก็ยังจะต้องเกิดอาการนี้
ใช่ๆตอนนอนตะแคงปุ๊บเนี่ยจะรู้เลย เหวี่ยงแล้ว จับหมอนด้วยนะ กลัวจะร่วง ใช่มันเป็นอย่างงั้นจริง
<chuckles>
ๆ
ค่ะพี่เปิ้ลค่ะแล้วทีนี้มันมันถึงจุดไหนที่เราจะต้องหาอาหารเสริมมาทานแล้วอะคะ
ก็ที่ว่าไปหาหมอบ่อย ๆ มันก็ไม่ไหวแล้วอะ เพราะว่า อ่า หนึ่ง ลางาน หัวหน้าเริ่มจะมองแล้ว อีนี่ออกนอกทางหรือเปล่า
อืม
ใช่
ค่ะ
เพราะมันไปทุกอาทิตย์ไง
ค่ะ
ทุกวันพุธน่ะต้องไปแล้ว
ค่ะแต่เขาเห็นอาการเราเขาก็น่าจะเข้าใจไหม
นะ เขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อว่าเราเป็นค่ะ
ทีนี้พอถึงจุดที่จะต้องหาอาหารเสริมแล้วถามพี่เปิ้ลนิดนึงว่าเมื่อก่อนเราเราเชื่อในอาหารเสริมไหมเรา
ไม่เชื่อค่ะ ไม่เคยเชื่อ แต่ก็ลอง
เออ
ลองดูเผื่อว่ามันจะดีกว่าต้องไปหาหมอ ก็ลองดู ก็ตอนแรกก็เข้าไปดูในรีวิวนะคะรีวิวเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็บอก เออ เขา เขาหาย เขาเป็นหนักกว่าเราเขาก็หาย
ค่ะ
ลองดูไม่เป็นไรหรอก ราคาก็จะสูงนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรขอให้หาย
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกพี่เปิ้ลสั่งมาลองทานกี่กระปุก
ครั้งแรกสั่งมากระปุกหนึ่งก่อนค่ะ
นะคะว่ามันจะจะดีจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ ลองก่อน
นะคะ
ว่ามันจะโดนไหม
ค่ะ
โดนกับโรคเราไหมถูกไหมอา
นะคะ ทานวันละกี่เม็ดคะช่วงแรก
ช่วงแรกก็ เจ็ด วัน ก็ ส วันละ สอง เม็ดค่ะ
ทานวันละสองเม็ดครับประมาณกี่วันที่พี่เปิ้ลรู้สึกว่าเฮ้ยอาการบ้านหมุนของฉันเนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ เจ็ด วัน
เจ็ดวันก็สิบสี่เม็ด
ใช่ค่ะ ก็นอกนั้นก็ทานวันละเม็ดก่อนนอน แค่นั้นก็
ค่ะ
อ ดีแล้ว ทุกวันนี้ก็ดีแล้ว
ให้พี่เปิ้ลช่วยขยายความว่าดีขึ้นของพี่เปิ้ลณตอนนั้นหน่อยว่ามันว่ามันเป็นยังไงบ้าง
คือมันไม่ ไม่วูบ ไม่เวียนหัว คือปกติ
ค่ะ
คือไม่เป็นอะไรเลย
สภาพจิตใจก็คือดีขึ้นตอนนั้น
ใช่ค่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว อุ๊ย มันหายจริงเหรอวะ ก็เลยบอกเออ
อือฮึ
อย่างงี้ ก็เลยโทรหาแม่เลย
ค่ะ
แม่หนู ส หนูเป็นบ้านหมุนน่ะ หนูกินยาตัวเนี้ยโคตรดีเลย
ค่ะ
แม่เลยบอก "มึงดูให้กูหน่อยซิ กู ตอนเนี้ยกูเป็นต้อหินมันมียาไหม?"
ค่ะค่ะ
หนูก็เลยบอก "ไม่รู้นะ เดี๋ยวหนูลองถามพี่เขาให้"
ค่ะค่ะ
เขาก็บอกว่า "มันทานด้วยกันได้" อา
ค่ะ
หนูก็เลยบอก งั้นลองสั่งมาอีก สาม กระปุก ก็เลยให้แม่ไป สอง เราเอาไว้ หนึ่ง
ค่ะ
แม่เขาก็ทาน เขาก็บอกว่าดีตั้งแต่ เจ็ด วันแรก
อืม
จากที่ตามันเป็นเจ็บ ๆ อะค่ะ
ค่ะ
เป็นเส้น เป็นเส้นเหมือนแทงในตาแกอะแกบอกมันจางขึ้น
เออ
แล้วมันก็ไม่มี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะแล้วเรื่องการนอนอะพี่เปิ้ลเป็นยังไงบ้างเพราะว่าลูกค้าที่ทานบอกว่าการนอนเนี่ยมันจะดีขึ้นมากเลย
การนอนก็หลับสนิทนะคะ จากปกติถ้าเราเครียดมาก
ค่ะ
ๆ เราก็นอนไม่หลับ ใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้มันก็คือพอถึงเวลาปุ๊บ ทานยาปุ๊บ ไม่น่าจะถึง ครึ่ง ชั่วโมงอะ เอาแล้ว เริ่ม เริ่มหาที่นอนแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะทุกวันนี้พี่เปิ้ลก็ยังทานอยู่เรื่อยๆ
ทานทานค่ะ ทุกวันนี้ก็ทาน สั่งมาเลยเดือนละกระปุกอะแหละ
อา
ค่ะ
นะคะราคาแพงมากไหมพี่เปิ้ลเมื่อเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อะไร
ก็แพงนะคะสำหรับคนที่มีรายได้น้อย
อือฮึ
แต่ว่าถ้าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้ม
อือฮึ อืม
คุ้มค่ะ แต่ก็ต้องหาเงินซื้อให้ได้
อืม อา
<chuckles>
โอเคอยากให้พี่เปิ้ลมีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับคนที่เขามีอาการบ้านหมุนเผื่อเขากำลังหาข้อมูลเหมือนที่พี่เปิ้ลหาข้อมูลในวันนั้นเลยนะคะมีพี่เปิ้ลฝากฝากบอกเขา
ค่ะ ค่ะอยาก อยากให้เปิดใจค่ะ ถ้าอยากหาย ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่แพง คือเงินแค่เนี้ยมันไม่ได้มีค่ามากกว่าชีวิตเราหรอกค่ะ ค่ะ
อืมจริงด้วยค่ะพี่เปิ้ล
อยากให้หายจริง ๆ ขนาดแม่ หนู แม่พี่นะ พี่สั่งให้เลย อะ แม่เอาไปเลย ต ตอนแรกอะแกเป็นตา ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้ว่ะ สั่งตัวไหนวะ
อือฮึ
ก็เลยโทรไปหาพี่ที่เขาเป็นตัวแทนอยู่เนาะเขาบอกตัวเนี้ยทานได้เลยพี่
ค่ะ อา
ก็เลยบอกงั้นเอามา สาม กระปุกเลยก็เลยให้แม่ทานนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วทีนี้แม่เขาไปดู อ่า โบรชัวร์ใช่ค่ะ
ในโบรชัวร์ค่ะ
เขาก็เลยบอกเอาตาโดยตรงมาให้แม่หน่อยซิ
อา
พอทานสักประมาณ สองสาม ซองแรกแกบอกเริ่มดีแล้วนะ
ก็จะเป็นตัว Balance E อา
ใช่ค่ะ Balance E ค่ะอันนั้นก็คือจะแบบชงทานง่าย
อืม
ๆ
อาจริงๆตัว
ค่ะ
Balance E ไม่ต้องชงนะสามารถกรอกปากได้เลย
แกแกไม่ชอบไง แกชอบชง
อา <laughs> เออชงเลย
<chuckles> แล้วก็จิบ ๆ ไปเวลาแกดูทีวีดูอะไร แกจะยาชอบอย่างงั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะเต็มสิบคะแนนนะคะพี่เปิ้ลให้
ค่ะ
Balance UCore กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบ เลย
พี่เปิ้ลขาถามอีกคำถามสุดท้ายแล้วถ้าสมมติเขาบอกว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่า Balance UCore เขาให้มาพูดหรือเปล่าพี่เปิ้ล
ไม่ค่ะ ไม่ได้เป็นหน้าม้า
อืม
ไม่ได้อะไรเลย <chuckles> ใช่ค่ะ
นะ นะคะ กินเองจ่ายเองนะสั่งซื้อเอง
ใช่ค่ะกินเองจ่ายเอง ใช่ค่ะ
นะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลมากเลยนะคะที่มารีวิวให้นะก็วันนี้น้องชิวเอา
ค่ะ ค่ะ
Balance UCore
ค่ะ
มามอบให้พี่เปิ้ลอีกสามกระปุกเลยนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพของพี่เปิ้ลอีกนานๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะลองเลยค่ะ ลองเลย
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลอีกรอบนึงนะคะก็ใครนะคะที่มีอาการบ้านหมุนหรือว่าคนรอบข้างคุณนะคะมีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะก็อย่าลังเลนะคะที่สั่ง
ค่ะ
Balance UCore เพราะว่าเรามีตัวแทนทั่วประเทศนะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องแน่นอนค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้นะคะชิววิปเปิลและ Balance UCore ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ